สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ยังอยู่กับจ้าวลู่ซือนะคะ พอดีน้องเขา live stream ในช่วงนี้แทบจะทุกวันเลย แล้วก็มีบางคำพูดนะคะ บางเรื่องราวที่น้องเขาแชร์ แล้วก็เล่าออกมาเนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตนั้นเขาก็ไปตีความค่ะ อย่างวันที่ 17 นะคะ สิงหาคมที่ผ่านมา มีการพูดถึงปูเสฉวนนะคะ ดาราท่านหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนปูเสฉวนน้องจ้าวลู่ซือของเราได้กล่าวถึงนะคะ แล้วก็เกิดการนำไปตีความแล้วก็กำลังโดนวิพากษ์วิจารณ์กันโดยตรงเลยนะคะ ว่าหมายถึงใครกันแน่ ก็จริงๆแล้วดันนะคะ มีชาวเน็ตเขาไปเอ่ยชื่อคือคอมเมนต์มาว่าน่าจะเป็นวีซูซินอะไรประมาณนี้ ซึ่งในวงการบันเทิงนะคะ เพื่อนๆมันจะมีอยู่รูปแบบหนึ่ง ซึ่ง นักข่าวเองหรือว่าคนที่พยายามจะปั่นกระแสอะไรบางอย่างนะคะ ให้แบบเหมือนศิลปินมีความขัดแย้งกัน หรือว่าเป็นการแบบ จุดไฟนะคะสงครามระหว่างแฟนคลับนะคะของศิลปินอะไรแบบนี้แล้วก็จ้าวลู่ซือกับอี้ซูซินก็เป็นศิลปินอีกคู่หนึ่ง ซึ่งคนมักจะเอามาจับคู่กัน ทั้งๆที่จริงๆแล้วในรุ่นนี้ในรุ่น 95 เนี่ยมีนักแสดงสาวที่เป็นนางเอกเนี่ยตั้งหลายคน แต่ว่านะคะก็มักจะโดนที่เอามาจับคู่เพื่อให้เป็นประเด็นเนี่ยก็จะเป็นจ้าวลู่ซือกับอี้ซูซิน แล้วก็เป็นประเด็นที่จะต้องทำให้เกิดความขัดแย้งด้วยนะคะ หลังจากที่จ้าวลู่ซือนั้นนะคะพูดเกี่ยวกับดารานะคะที่ใช้คำเรียกว่าปูเสฉวนเนี่ยค่ะก็เหมือนกับเกิดแผ่นดินไหวบนโลกอินเทอร์เน็ตกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือพอน้องจ้าวลู่ซือนั้นนะคะได้พูดถึงดารานะคะก็ดูว่าคือใครก็ตามที่น้องเขาจะแบบมีการพูดถึงอะไรเงี้ยทุกคนก็จะไปตีความนะคะ นี่ความคิดเห็นแล้วก็คำพูดของจ้าวลู่ซือเนี่ยในตอนที่ไลฟ์ออกมาด้วยความเป็นธรรมชาติของน้องเขานะคะ พวกเราก็จะรู้สึกแบบรู้จักทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้สึกว่าน้องเขาพูดจริงมีความจริงใจที่จะแชร์นะคะ เรื่องราวกับแฟนๆนั่นเองค่ะ น้องเขา live stream อยู่ที่เสี่ยวหงชูนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดสนใจอยากจะไปติดตามอะไรเงี้ยก็ไปติดตามกันได้ที่นั่นนะคะ ซึ่งจ้าวลู่ซือนั้นนะคะ ทางสื่อจีนใช้คำว่าประณามแล้วกัน แต่สำหรับแอดหวานนะใช้คำว่าพูดถึง ก็คือจ้าวลู่ซือนั้นพูดถึงนักแสดงปูเสฉวนคนหนึ่งนะคะ ว่าแบบเป็นนักแสดงที่ไม่เคยมีผลงานชิ้นเอกนะคะ แล้วก็มักจะมาอาศัยกระแสเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีเขาเรียกอะไรมีความนิยมมีจราจรเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งปูเสฉวนนั้นลักษณะพิเศษนะคะ เห็นคนจีนเขาพูดถึงกันว่าทำไมจะต้องใช้คำว่าปูเสฉวน คือปูเสฉวนเป็นปูที่มีชีวิตอยู่แล้วเป็นปูที่แบบมีชีวิตชีวานะคะ แต่เวลาเดินน่ะมันเดินถอยหลังเพื่อนๆ ก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่านะคะ คนที่แบบทำงานแล้วก็พยายามจะทำงาน แต่ก็ไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆอ่ะถอยหลังคือไม่มีความแบบรุ่งเรืองอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือความเปรียบเปย ปู ปูเสฉวนเป็นปูที่แบบ มีการเดินถอยหลังนะคะ ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์อันโกลาหลเลยนะคะ หลังจากที่จ้าวลู่ซือพูดถึงศิลปินปูเสฉวนขึ้นมานะคะ ศิลปินที่อาศัยกระแสของคนอื่นเพื่อความสำเร็จแล้วก็ผลักดันให้ตัวเองนั้นก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดนะคะ ด้วยความคิดเห็นของสาธารณชนอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็คือลักษณะของดาราแบบปูเสฉวนนะคะ ซึ่งจ้าวลู่ซือนะคะได้เป็นผู้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงขึ้นมานั่นเองค่ะ จ้าวลู่ซือนะคะได้มีการโพสต์เนาะเขียนบนเสี่ยวหงสูด้วยนะคะ เรียกได้ว่าต่อต้านคนดังดึงดูดผู้ชมสร้างรายได้จากกระแส กลายเป็นดาราหรือใช้ชีวิตทั้งชีวิตต่อสู้นะคะกับกระแสคนดังค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นอะไรที่น้องจ้าวลู่ซือของพวกเราเนี่ยโพสต์ขึ้นไปบนเสี่ยวหงชูนะคะแอดหวานแคปมาให้เพื่อนๆดูด้วย ในวิดีโอนี้นะคะ เธอนั้นเปิดโปงกลยุทธ์นะคะ ดึงดูดแฟนๆที่เหล่าคนดังบางคนในวงการบันเทิงปัจจุบันนั้นใช้นะคะ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงตรรกะ ซึ่งให้ความสำคัญกับกระแสนั่นเองค่ะ เบื้องหลังของพวกเขานะคะ ก็มีความน่าตกใจ เธอเปรียบเปยศิลปินที่หากินกับการค้าขายกับกระแสของคนอื่นว่าเป็นปูเสฉวนนะคะ โดยเน้นย้ำอย่างตรงไปตรงมาว่าปูเสฉวนไม่เคยมีผลงานชิ้นเอกนะคะ ความสนใจของนักแสดงควรที่จะไปอยู่นะคะ พุ่งเป้าไปที่ผลงานของตัวเองนะคะ ซึ่งคำพูดคำอธิบายของจ้าวลู่ซือที่พูดถึงปูเสฉวนเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะคะ เป็นเพียงนักแสดงที่ไม่เคยมีผลงานชิ้นเอกก็ย่อมเป็นการปลุกใจให้วงการบันเทิงที่มีความหุนหันพลันแล่นต้องตื่นตัว เมื่ออุตสาหกรรมบันเทิงนี้สูญเสียผลกำไรนะคะ ศิลปินก็จะต้องกลับกลายเป็นผู้ที่จะต้องมารับมือกับเรื่องเหล่านี้นะคะ ต้องรับมืออย่างไรบ้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราเนี่ยดูแบบใจเป็นกลางนะ หัวแบงๆเลยเพื่อนๆ เราจะไม่มีความรู้สึกเลยว่าจ้าวลู่ซือนั้นไปพาดพิงอะไรถึงอี้ซูซินตรงไหนอะไรยังไงไม่เลย จ้าวลู่ซือพูดกว้างๆแล้วก็โพสต์ในลักษณะกว้างๆ ซึ่งมันเป็นลักษณะของการเต้าข่าวของกระแสในวงการบันเทิง ซึ่งมันมีการอาศัยณจุดนั้นจริงๆ คือเป็นการพูดแบบ general มากเลยเพื่อนๆแบบทั่วๆไปอะค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าชาวเน็ตนั้นเขาแบบ จะชี้นิ้วไปที่อี้ซูซินทำไมนะคะ ซึ่งตัวแอดหวานเองแอดหวานก็งง เพราะว่าสิ่งที่จ้าวลู่ซือไม่ว่าจะเป็นโพสต์แบบพิมพ์ขึ้นไปบนเฉียวหงชู หรือว่าการที่จะเป็นคำพูดอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีการแบบพาดพิงใดๆที่จะแบบทำให้คนนึกได้ว่าเป็นอี้ซูซินนะเอาเพื่อนๆ <laughs> จริงๆนะ ไม่แบบนึกไม่ได้เลยอะ ถ้าเกิดไม่ใช่กลุ่มของคนที่แบบเหมือนจะจับนะคะ เอาแพะมาชนแกะเหมือนกับเอา ดารามาชนกันแล้วก็ทำให้เกิดสงครามของแฟนคลับขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแบบมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งชาวเน็ตอ่ะก็คือเหมือนที่แอดวานบอกนะคะ บางกลุ่มใหญ่ๆเลยมักจะดึงเอาจ้าวลู่ซือกับอี้ซูซินมาแข่งขันแล้วก็เปรียบเทียบกันอย่างบ่อยครั้งแล้วก็ในทุกๆด้านเลยนะคะ แล้วก็มีการจนกระทั่งเขาเรียกว่าอะไรแบบแฟนคลับเองก็มีความออกมาปกป้องเนาะแฟน ศิลปินของตนเองอะไรแบบนี้ก็เกิดการกระทบกระทั่งกันจนไปจนถึงการแบบทะเลาะวิวาทกันผ่านบนโลกโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็พยายามจะจับคู่นี้มาแข่งขันกันทั้งๆที่อย่าลืมนะคนอื่นๆน่ะเขา ก็เป็นแคนดิเดตในโปรเจกต์ซีรีส์ด้วยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะแบบรุ่น 95 ไม่ได้มีเฉพาะ 2 คนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า 2 คนนี้มัวแบบแฟนคลับมาทะเลาะกันจนเป็นเรื่องเป็นราวรุนแรงอยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียตายอยู่ต่างๆนานาเนาะค่ายโน้นค่ายนี้ก็ดันนางเอกรุ่น 95 ของตัวเองนะคะ ได้งานโปรเจกต์โน้นโปรเจกต์นี้ไปฉิบเลยนะคะ โดยที่แบบคนที่โดนจับมาเป็นแพะชนแกะอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร แต่ก็มีข้อถกเถียงมากมายที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ก็อ่ะแล้วแต่แล้วกันแต่หวานน่ะไม่คิดหรอกว่าจ้าวลู่ซือนั้นจะต้องไปคิดอะไรถึงอี้ซูซินนะคะ เฉพาะเรื่องของจ้าวลู่ซือเองเธอก็มีเรื่องมากมายที่อยากจะพูดเนาะก็ค่อยๆพูดออกมานะคะ ไม่ได้จะไปเจาะจงที่ใครหรอกจ้าวลู่ซือไม่ได้ว่างขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้ว่างที่จะแบบจะต้องไปทะเลาะกับคนโน้นคนนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องของตัวน้องจ้าวลู่ซือเองกับทางค่ายเองก็มีอะไรๆซึ่งอยู่แบบเป็นเรื่องราวเบื้องหลังซึ่งไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ซึ่งน้องเขาก็ค่อยๆบอกออกมาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งณจุดนี้เองนะคะ แม้กระทั่งดาราอย่างคุณหม่าซือฉุนเนี่ยก็โดนดึงมาข้องเกี่ยวกับจ้าวลู่ซือของพวกเราคนละรุ่นกันเลย <laughs> หม่าซือฉุนนะคะ คือเป็นดาราที่เธอเหมือนกับเธอก็ยอมรับว่าเธอนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคเลย เป็นโรคซึมเศร้าเลยนะคะ แล้วทีนี้สิ่งที่ นักแสดงท่านนี้โฟกัสเนี่ยก็คือเธอนั้นก็ไม่ได้รับงานแสดงแล้วก็ไปโฟกัสกับสุขภาพนะคะ ไปบำบัดจิตใช้คำนี้เลยไปบำบัดเนี่ยไปบำบัดจริงๆ มีการลงทะเบียนเป็นผู้ป่วยของแบบโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้ แล้วก็ทำให้ชาวเน็ตกลุ่มโจมตีจ้าวลู่ซือนะคะ ก็เอามาใช้เป็นประเด็นว่านี่ทำไมยูอ่ะไม่ทำแบบหมาซื้อฉุนหลาก ซึ่งเขาเองเนี่ยก็แบบไม่มายุ่งวุ่นวายอะไรบนแบบแพลตฟอร์มโซเชียลเลยนะ เขาก็ไปแบบว่าไปรักษาตัวเองไปโฟกัสที่ตัวเองรักษาให้หายโรคซึมเศร้าเนี่ย เพราะฉะนั้นจ้าวลู่ซือแทนที่จะมา live stream แบบเนี้ย you ไปหาหมอดีกว่าไหมอะไรนะคะ ก็มีกลุ่มโจมตีแล้วก็ดึง ดึงดารานะคะอย่างคุณหมาซือฉุนซึ่งเป็นนักแสดงที่ก็เป็นรุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่เยอะเลยรุ่นพี่หลายปีนะคะแล้วก็เคยมีชื่อเสียงมาก่อนแต่ว่าก็หยุดไปแล้วก็ด้วยเอฟเฟกต์ของยานะเพื่อนๆทำให้หุ่นของคุณหมาซือฉุนก็มีความแบบเขาเรียกว่าอ้วนขึ้นอ่ะอ้วนขึ้นเยอะๆในยาอาจจะมีสเตียรอยด์เหมือนที่พวกเราเคยรู้กันอะไรเงี้ยนะคะว่าตัวไหนที่จะทำให้ร่างกายของคนเรามันบวมขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆก็ไปบอกว่าเดี๋ยวคุณหมาซือฉุนเนาะรักษาหายแล้วก็ลดน้ำหนักอีกนิดหน่อยก็กลับเข้าสู่วงการบันเทิงได้นะคะอ้าวนี่ก็มีการดึงมาเกี่ยวข้องกับจ้าวลู่ซือคืออะไรก็ตามอ่ะจ้าวลู่ซือขยับอะไรนะคะหรือว่าดาราท่านใด มีเรื่องราวนิดๆหน่อยๆนะคะซึ่งมันเข้าได้กับการเคลื่อนไหวของจ้าวลู่ซือเนี่ยก็จะโดนชาวเน็ตบางกลุ่มดึงมาทันทีนะคะแล้วก็ส่วนสำหรับทางด้านของบริษัทต้นสังกัดนะคะของจ้าวลู่ซือเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเงียบแต่ไม่ได้อยู่เฉยๆนะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วเนาะเมื่อวันที่ราวๆ 11-12 สิงหาคมที่ผ่านมานะบริษัทเอเจนซี่เนี่ยมันก็ได้ไปเปลี่ยนรหัสผ่านบัญชีแฟนคลับของจ้าวลู่ซือแล้วเรียบร้อยนะเพื่อนๆก็ทำให้แบบแฟนๆก็เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะคะก็คือ แบบเหมือนกับผู้ที่ดูแลจ้าวลู่ซือแบบบริษัทเนี้ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปเหมือนกับเป็นมี business suite อะไรเงี้ยนะคะในการที่จะ operate account ของศิลปินที่อยู่ภายในสังกัดของเขาเนาะเพราะฉะนั้นบัญชีบางบัญชีอย่างเช่นหวยป๋อเงี้ยค่ะก็เป็นตัวอย่างที่ดีเอาง่ายๆเพื่อนๆรู้จักหวยป๋อเนาะก็แน่นอนว่าจ้าวลู่ซือก็ถึงตัดสินใจปิดมันไปเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ของจ้าวลู่ซือแบบ 100% ทั้งๆที่เป็นชื่อของจ้าวลู่ซือแต่มัน operate โดยแบบบริษัทเนี่ยบริษัทต้นสังกัดของเธอนะคะดังนั้นเนี่ยทางด้านบริษัทต้นสังกัดก็ไปเที่ยวเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะเหล่าบัญชีออนไลน์ทั้งหลายนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับ ศิลปินจ้าวลู่ซืออะไรเงี้ยก็คือหยุดน่ะก็คือเขาก็เหมือนจะปล่อยใช้คำง่ายๆคือปล่อยลอยแพจ้าวลู่ซือของพวกเรานะคะแต่ไม่ได้ปล่อยไปนะคือลอยแพในลักษณะที่ว่าแบนไม่ป้อนงานดีๆให้ไม่มีทรัพยากรให้ไม่อะไรเลยอะไรประมาณนี้นะคะตารางงานก็ไม่ออกมาให้อะไรแบบเงี้ย ก็ไม่เป็นไรอ่ะเราก็เข้าใจกันได้ <laughs> เขาเผชิญหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ พอมีคนไปถามมากๆเขาว่าเปลี่ยนทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหตุผลที่ทางบริษัทต้นสังกัดนะคะได้บอก กับคนอื่นๆเนาะบอกกับชาวเน็ตที่มาถามว่าอ๋อก็ทำการ reset รหัสผ่านบัญชีแฟนคลับใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเปลี่ยนก็คือการ reset ก็คือการเปลี่ยนใหม่ตั้งใหม่นั่นเองเพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะเขาก็บอกเขา เขาบริหารความเสี่ยงค่ะเพื่อนๆ ซึ่งอย่างไรก็ตามไอ้คำตอบแบบเนี้ยแบบวิชาการแบบเนี้ยนะคะแหมการบริหารความเสี่ยงความเสี่ยงอะไรวะอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงนะคะว่าการกระทำของบริษัทนะคะต้นสังกัดเอเจนซี่ของจ้าวลู่ซือในขณะนี้ก็ทำให้เกิดความกังวลของสาธารณชนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในเรื่องระหว่างสิทธิแรงงานนะคะสิทธิแรงงานของศิลปินที่แบบจริงๆแล้วกรมแรงงานต้องมาเข้ามาดูแลในจุดนี้ด้วยนะแล้วก็มีแฟนๆแล้วก็การควบคุมเงินทุนนะคะมันก็แบบรวมกันไปหมดเลยเพราะธุรกิจมันก็คือเรื่องราวของเงินด้วยนะคะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่รักแล้วก็หวังดีกับจ้าวลู่ซือมากๆแล้วก็แฟนคลับนะคะใจเย็นๆนิดนึงนะคะทุกอย่างแล้วก็แฟนคลับของอีซูซินด้วยนะคะจริงๆแล้วอย่าไปโกรธจ้าวลู่ซือเลยไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จ้าวลู่ซือนั้นจะชี้มาที่อีซูซินเลยนะคะไปสังเกตไอ้คนที่เป็นคอมเมนต์แรกๆอ่ะที่แบบพูดถึงว่าอันนี้มันน่าจะหมายถึงอีซูซินไปดูนั่นแหละมันเป็น hater หรือเปล่าเพื่อนๆแบบอยู่ๆแล้วนะคะดารามีตั้งหลายหลายคนเลยในวงการบันเทิงของจีนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นห้วงมหาสมุทรเลยนะคะแล้วอยู่ๆจะมีแบบชื่อของอีซูซินโผล่ขึ้นมาได้อย่างไร แบบงงกันไปหมดนะคะแล้วก็ในวงการเดียวกันจริงๆแล้วเขาไปออกอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยพวกเขาก็สามารถจะนั่งใกล้กันได้ถ้าเกิดมีการจัดที่นั่งให้อยู่ใกล้กันแล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อนเพื่อนสนิทแบบทั้งคู่ในวงการเนี่ยก็มีไปลู่นะคะเป็นตัวเชื่อมเป็นอะไรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ทั้งอีซูซินไปลู่ทั้งจ้าวลู่ซือนะคะเพราะฉะนั้นก็มองอะไรให้ลึกๆหน่อยนะคะอย่าไปหลงกลนะคะกับการเล่นการตลาดแบบเก่าๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้แบบเห็นเรื่องราวมันก็จะมาผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแหละกับการกระทำที่มันเป็นเงามืดนะคะของวงการบันเทิงนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับทั้งจ้าวลู่ซือแล้วก็อี้ซูซินด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะเดี๋ยวเราไปต่อคอนเทนต์อื่นๆที่น่าสนใจกันนะคะสวัสดีค่ะ